สวัสดี
สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ ครับผมวันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะครับผมกับคุณเอ๋ขายของดีและอร่อย ครับผมวันนี้นำเสนอ ทีมทีมของ ล้างรถคาแคร์ครับผมก็มีป้ามีลุง
ค่ะคาแคร์ ค่ะลุงชายป้าโทน
ผม ครับผมแล้วผมตั้มครับผมเป็นช่าง ก็เข้ามาช่วยช่วยแกดูว่าเฮ้ยวันนี้ทำอะไรอย่างนี้บ้าง
ใช่
มาดูกันว่าวันนี้ทำอะไรเรามาดูกันเลย เมนูแรก อันนี้คืออะไรครับ
ปลาดุกครับ
ปลาดุกทำอะไร
ปลาดุกผัดผัดกะเพรา
ผัดกะเพรา
กะเพราปลาดุก
ใช่
ครับ
ปลาดุกปลาดุกกรอบ
ใช่
ซึ่งเราทอด
ทอดทอดเตรียมไว้แล้ว
แล้วก่อนหน้านี้เราก็ทอดไปแล้ว
ใช่ใช่
อ่าครับ
แค่ทอดแป๊บเดียวแค่นั้นแล้วก็รอไว้เพราะมันจะได้ง่ายนึกออกป่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็ที่มันเมนูสองคืออะไร
คือห่อหมกไข่
ห่อหมกไข่
ห่อหมก
ใช่
ไข่
หมก
หมก
หมกเครื่องในไข่อย่างนี้ไหมผมที่ผมเห็นนี่คือมันจะมีเครื่องใน
ใช่ใช่
ใช่มีไข่ด้วยอ่า
มี มีไข่ ของของไก่ใช่ไหมครับผม
ครับ
ต่อมาเลย เมนูที่สาม
เนื้อย่าง
เนื้อย่าง
ที่กับผักแก้มผักนะคะเนี่ย
นี่อันนี้อันนี้อันนี้เป็นแบบว่า
เออ ใช่
เป็นแบบว่าที่ว่าเราปลูกเองนะเราเก็บมานี่เราปลูกเนี้ยถ้าว่าเดี๋ยวถ้ามีค่ากล้องว่างๆนะเดี๋ยวให้แพนไปดูว่า
ใช่ปลูกเองเลย เออใช่ แก้ได้หลายโรค
แก้ด้วยแก้โรคได้ด้วย
ใช่แต่ทับจังแก้ไม่ได้นะ
ทับจางแก้ไม่ได้เหรอ
ใช่ต้องไปถามไปไปบอกคุณ
ได้โรคอะไรได้มั่งทุกโรคเลย
เออความดันอะไรได้ทุกอย่างแต่
และโรคซับจางไม่ได้นะ
โรคทับจังไม่ได้
ถ้าโรคซับจางต้องแก้ยังไง
งั้น
เออต้องไปปรึกษาคุณเอ๋
คุณเอ๋เหรอ
ช่วยได้อะที่ช่วยได้
คุณเอ๋คุณเอ๋ไม่ไปที
เดี๋ยว
ไม่หนาอย่างเงี้ยไม่เออบ้าต้องดูก่อนโอเค
ถ้าไม่ดีแล้วเริ่มดีกว่า
เริ่มดีกว่ามันเริ่มไม่ค่อยดีแล้วเราเริ่มเมนูแรกกันเลยดีกว่าลุง
ได้ได้
โอเค
ว่าไป
เอามาป้าเดี๋ยวป้า
อ่ะ
เออ
โอเค
อะไรดีกะเพราแรกเอ้ยอันแรกก็คือกะเพราดีกว่านะ
ครับ
ง่ายๆเมนูง่ายๆเลยเมนูง่ายๆเมนูแบบว่า ยอดฮิต
ใช่
คิดอะไรไม่ออกก็กะเพรา
ใช่เติมน้ำก่อนค่ะ
อ่าเน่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 มาดูป้า เราไม่ต้องใช้น้ำมันนะป้านะใช่ไหม ผมไลฟ์มาเนี่ยหลายรอบแล้วน้ำมันเราไม่ต้องใช้นะพวกกะเพราเพลเนี่ยบอกให้เลย
รอให้เดือดแป๊บนึงนะคะ
ครับผม แล้วก็รอ
น้ำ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 ซอสใส่เลยค่ะ
อันนี้รอเพราะว่ามันเริ่มเดือดนิดๆแล้วก็ต่อด้วย
ใช่ค่ะ น้ำซอสน้ำซอส
น้ำซอสอันนี้คือน้ำซอสอะไร
น้ำซอสกะเพราคุณเอ๋ค่ะ
น้ำซอสคุณเอ๋นะ
ห้า
เนี่ยที่ที่ที่ครับแกทำมาเนี่ย
ตาม ปริมาณแล้วเราจะประมาณ
หกช้อนค่ะ
สามช้อน หืม
หกช้อนสี่ช้อน
เออประมาณ
สี่ช้อน
ไม่ลองไปสักสี่ก่อน
อืม
ผมว่านะสักสี่ก่อนเพราะว่าเอ่อ เอ่อเนื้อปลาเนื้อปลามันไอปลามันประมาณหนึ่งกิโลนะทอดไปแล้วมันแห้งไงแล้วเราลองดูเราลองดูเดี๋ยวเรามันมันมันเติมได้ตลอดน้ำซอสของเราอ่ะมันเติมได้ตลอดเดี๋ยวเราจะลองดูว่า
ใช่ ตอนนี้ลมแรง
มันอยู่ที่คนชอบนึกออกป่ะป้า
เออ
เอ้าต่อต่อเดี๋ยวต่อ เป็นไง เดือดแล้วก็
กะเพรามากะเพรามากะเพราค่ะกะเพราใบกะเพรามา
กะเพราเลยเหรอ
ครับ
แจ๋วเลยดิโอ้
อูเราปลูกเองนะ
ไม่สูตรป้านี่มันสุดยอดจริงๆเลยนี่ป้าแกเออใช่ต้องต้องดูนี่
ใช่
บางคนมันงงงงบางคนงงผมก็ผมผมเองก็งงกัน
เสร็จ เสร็จเสร็จแล้วครับผัดกะเพรา
ไม่เดี๋ยวจะราดเลยไงลุง
เอ้า
ใช่
เดี๋ยวค่อยดูดิผมรู้เลยถ้าแบบเนี้ย
ก็
เดี๋ยวราดลงไปแล้วคือปลาดุกไม่ต้องมาอะไรมากมาย
ปิดไฟแล้วใช่
ฮะ
ถือว่าปิดไฟแล้ว
คือ
ปิดปิดไฟแล้ว
จะจะจะราดจะราดเลยครับ
อ๋อโอเคโอเค
คือคือ
นี่นี่นี่
อ่า
มีสูตรของเขา
ค่ะ
นี่เดี๋ยวดูนะอันนี้ทอดไว้แล้วแค่ไม่ได้ไม่ได้ยากคือก็ทอดปกติแหละนี่แหละแต่เนี้ยเราจะราดลงไปเลยนี่เดี๋ยวมาดูนะว่าจะออกเป็นรูปไหน โอ้โหกลิ่นขึ้นเลยพอฟู่ขึ้นมานะแบบกลิ่นมันมาลุปะ
แขนแขนกับขอบกระทะ
ใช่ไม่เลยแขนกับกระทะเออกินแต่กินมา
ช้านะคะ
นี่นี่มันเป็นอีกมันเป็นอีกมิติหนึ่งของกะเพราบอกให้เลยว่า ไม่ต้องเอาลงมาคลุกไงไม่ต้องเอาลงกับปลาดุกลงมาคั่วในในในกระทะนะมันเป็นอีกมิติหนึ่ง
เอาพริกมาพริก
พริกมา
เป็นสีสันสีสัน
สีสัน
สีสัน สีสันสวยงาม
ใช่ อ๋อเป็นอย่างนี้เองที่โอ้โหสวยว่ะป้า
สวยได้ยังไง
นี่ผมบอกให้เลยมันเป็นมิติใหม่เลยของการทำอาหารกะเพรา
ค่ะ
ไม่มีว่าธรรมดาต้องแบบว่าเอากะเพราอ่ะ ต้องเอาปลาดุกลงมาคลุกเคล้าในกระทะนะแต่นี่ก็คือแบบว่า
ใช่ ง่ายง่ายมาก
ง่ายมาก ที่เหลือราดไปเลยป้าชอบทำฉ่ำ จะได้นี่ใช่
ปิดปิดเถอะปิดวาล์วเลย
เออราดไปเลยให้มันฉ่ำไปเลย
เนาะ
ใช่ อยู่ที่ว่าบอกไว้ก่อนนะเมนูเนี้ยอยู่ที่คนชอบ แบบแห้งแบบฉ่ำแบบกรอบ มันขึ้นอยู่กับเราราดลงไปแค่นั้นเองเนี่ยออกมาได้แล้วเนี่ยดูดิ สวยไหม สวยไหม ทีนี้แหละ เดี๋ยวเราอ่ะ มาชิมกันตอนหลัง มันออกมาแล้วหน้าตอนนี้ต่อมาเมนูที่สอง
เอาเอาเอาอันนี้ก่อนดีกว่า
ครับผมมาตามมาลุงว่า
ตรง เอ่อเนื้อย่างครับเนื้อย่างหมักซอสคุณเอ๋
เนื้อย่างหมักซอสคุณเอ๋คือเราอ่ะก่อนที่ว่าเราจะไลฟ์อ่ะเราแค่เราเท น้ำหมักตรงนี้ น้ำซอสคุณเอ๋เนี่ย ครับผมลงไปในเนี้ย แค่นั้นเอง ไม่ได้เสริมเติมแต่งอะไรใดๆทั้งสิ้น หน้าตาก็ออกจะเป็นประมาณนี้
อืม
เพราะว่าถ้าการเป็นประมาณย่างประมาณ ทอดอะไรพวกนี้ก็ใช้เวลาสักห้านาทีสิบนาทีสักนิดนึงมัน
อัน
มันจะเข้า ถึงไวมากบอกให้เลยเนี่ยเราเนี่ยเราจะได้รูปรูปแบบนี้ เดี๋ยวเราจะมาย่างให้ดูว่า เป็นยังไงอ่ะว่ากันไป
ชั้นสามชั้นสองชั้น
ไม่จะใครจะอยู่สามชั้นสี่ชั้นก็ใช้ได้หมดนะบอกให้เลยอันนี้ <laughs> ไม่ใช่ นี่ สีสี
อ่า
เป็นไงเป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง
อันนี้ถือ
ชุงชิงชุงชิง
ใส่ไปเลยก็ได้นะอันนี้เพราะอันนู้นเดี๋ยวต้องหมักอีก ต้องต้องคลุกอีก
นี่ครับผมระหว่างรอ ระหว่างรอเนื้อย่าง มันมันมีเอ่อมันมีอีกเมนูหนึ่งคือเรื่องอะไรลุง
เอ่อ ห่อหมกเครื่องในไก่
ห่อหมกเครื่องในไก่เพราะว่าเราจะได้ทำไปควบคู่กันทีเดียวนี่เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะทำเมนูที่สามคือ เพราะว่าย่างมันมันมันใช้เวลาเราก็เนี่ยเราที่อะไรเราหมักไว้แล้ว
หมก อืม
เราหมักไว้เนี่ย
หมกเครื่องในไก่นะครับ
หมกเครื่องในไก่มีอะไรข้างใน
มันจะมี มีเครื่องในมีไข่นะมีรังไข่
มีเครื่องในไก่มีภายในไก่แล้วก็มีไข่มีอะไรพวกนี้
ใช่ ใช่ครับ
แล้วก็เราจะทำยังไงถึงว่าเขาเรียกว่าหมกเครื่องในไก่มันมี มีอะไรบ้างที่ว่าเราต้องเราต้องใช้บ้าง
เราก็ต้องเอ่อ คือการหมกอะเราจะใช้กระดาษฟอยล์นะกระดาษฟอยล์
ถ้าเป็นถ้าเป็นบ้านนอกคือ
ใบตอง
ใบตอง
อืมครับ
ใช่ป่ะถ้าอยู่ตามแบบชนบ้านนอกอะว่าง่ายๆเลยบ้านเราเองหนูเนี่ยที่ต่างจังหวัดอะ
ครับ
ก็เป็นใบตองแต่ถ้าเราอยู่กรุงเทพทำง่ายๆ
ใช่ครับ
ฟอยล์แค่นั้นหนึ่งแล้วก็นะเดี๋ยวดูดูกันดูกันว่า หนึ่งเลยเราก็เตรียมพวกเครื่องในเครื่องอะไรเงี้ย
นี่ครับ
ครับผม อ่าเครื่องในลงไป เครื่องในลงไป ไข่พวก ไส้ชอบอะไรใส่ลงซื้อมาแค่นั้นเอง
ใช่ครับ
แค่นั้นไม่ยากแล้วก็
แล้วก็
ต่อด้วย
อ่าจะมีอันนี้จะเป็น
ข่าตะไคร้ใบมะกรูดที่เห็นเห็นนะผมอะผมผมที่มองก็พอรู้อยู่เป็นไง
ใช่ครับ
ข่าตะไคร้มะกรูดลง
ครับ
แล้วต่อด้วยอะไร
อันนี้ เอ่ออันนี้จะเป็นใบแมงลัก
ไม้แมงลักเหรอ อันนี้แมงลักนะบางคนมองบางทีว่าไม่เป็นแบบว่าเอ้ย
ครับผม แล้วแล้วแต่ชอบนะ
โหระพากะเพรา
ใช่
บางทีแยกก็บอกแม่ค้าเขาเราไม่รู้เราก็แค่ไปบอกเขาว่าใช้ใบแมงลัก
อ๋อ
ครับ
ไม่ไม่ไม่ถ้าเราไม่รู้ไม่กลัวโดนเขาหลอกเหรอครับ
ใช่ไม่ไม่กลัว แม่ค้าใจดี ต่อด้วยอะไรอันนี้
<chuckles> ตอนนี้เห็ดนางฟ้าครับ
เห็ดนางฟ้า
ต้อง
ลง ไป
มาจากนางฟ้าเท่านั้น
โอ้โห บนสวรรค์เลย
ครับ
ครับตามนั้น
ทีนี้เราก็จะมาดูปริมาณ
นี่แหละหัว หัวใจเลย ที่บอกว่าผมว่าตอนเนี้ยคือหัวใจเลยคือใส่ลงไปเงี้ย
ปริมาณ
ถามว่าอร่อยไหม มันไม่อร่อยไม่ได้แล้วเพราะว่าอะไรนี่หัวใจหัวใจของมันเลย
ใช่
อะไรเอ่ย
อันนี้ ผมโดยประมาณเนี่ยผมจะใส่ประมาณสัก
น้ำซอสคุณเอ๋ที่ที่ที่คุณเอ๋ทำมาเนี่ย
ครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับใช่
เราจะใส่เท่าไหร่ลุงคิดว่าประมาณเนี่ยประมาณว่า
ดูดูจากประมาณนี้นะ
อืม
ประมาณสัก ต้องห้าถึงหกอะครับ
เนื้อสัตว์ บวกด้วยผักด้วยอะไรต่างๆนานาเนาะ
ครับ
คือ มันต้องอยู่หน้างานนะ จะบอกได้ว่าบางทีอาจจะใส่มากใส่น้อยมันชอบแล้วแต่คนชอบ
คือคือ คือคืออันนี้ก็เป็นการประมาณน่ะนะเราไม่ได้ไม่ได้ชั่งมาว่า
ประมาณ ครับ
ประมาณ ผมเอาสักห้าก่อนแล้วกัน
ห้าก่อน
นะ
ครับเดี๋ยวเราคลุกเคล้าแล้วดูสี
ครับ
นะ เป็นไงเดี๋ยวมาดูกัน นี่เลยอันนี้อันนี้อันนี้คลุกเคล้านะอันนี้คลุกเคล้าอยู่
ครับ
อุ้ยน่ากินลุง พอพอเราใส่เครื่องอะไรไปนะ
สีสันเริ่มมา
ใช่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  นี่นี่ทำแบบว่าอันนี้เมนูเนี้ยคือเราทำแบบสดๆเลยนะ
ครับ
คือเราใส่เพิ่งใส่แล้วก็ คลุกคลุกเคล้าให้เห็นเลยนะ
นี้
ไม่มันต่างกับอันนี้นะอันนี้คือเราใส่ไปก่อนหน้าที่เราจะไลฟ์แค่แค่ห้านาที
อืม
เพราะว่า ก่อนนิดเดียว
นะครับ ต่อไปคือขั้นตอนการห่อนะครับ
มาแล้วถึงขั้นตอนการห่อแล้ว
ก็
ไม่ระหว่างเนี้ยเนี่ยทั้งสองฝั่งเลยเนี่ยเพราะว่ามันใช้เวลาไงเดี๋ยวผมจะมาบอกโปรเดี๋ยวผมจะมาบอกกันว่าที่เมนูที่เราทำทุกวันเนี่ยตั้งแต่ตั้งแต่ว่านู่นเนี่ย ปลาดุกกรอบเลยปลาดุกกรอบผัดพริก
ครับครับ
ผัดพริกแกงเนี่ยที่เขาเรียกกันอ่ะ มันเป็นยังไง ทำยังไงถึงได้เป็นรสแบบนี้หน้าตาเป็นแบบนี้รสชาติเดี๋ยวค่อยมาว่ากันไม่ใช่ว่าเฮ้ย
จะเยอะไปไหม
ไม่ใช่ว่ามาแบบว่าเฮ้ย มัน ใช้อะไรทำอะไรบ้างเราไม่ได้ใช้เลยเครื่องปรุงอ่ะ ไม่มีน้ำปลาไม่มีชูรสไม่มีอะไรทั้งสิ้นนึกออกไหม เดี๋ยวให้ลุงห่อเสร็จเดี๋ยวผมจะบอกให้เลยที่เราทำได้เพราะว่าน้ำซอสของคุณเอ๋ ตัวเดียวเลย อยู่ที่ใครว่าจะสรรสร้างเมนูอะไร
ห่อเสร็จแล้วนะครับ อันนี้จะ
นี่ นี่เดี๋ยวผมจะมาบอกที ที่เราทำมาเนี่ยคือย่างก็ดีอันนี้อันนี้หมก อันนี้หมกนะอันนี้ย่างนะ ที่เราทำมาเนี่ย สามเมนูเนี่ย ทุกคนก็ผมว่าน่าจะอยากรู้แล้วว่าเฮ้ยทำยังไงวะมันง่ายขนาดนั้นเลยวะมันต้องใช้อะไรบ้างบอกให้เลย ตัวนี้ตัวเดียว ตัวนี้ตัวเดียวเลย น้ำซอสคุณเอ๋ ผมบอกให้เลย มันทำได้ทุกหลากหลายเมนู นะครับแล้วก็ทำได้ เยอะมากๆอยู่ที่ขึ้นอยู่กับเราอะว่าเราอะ จะคิด จะทำอะไรได้จะคิดจะทำอะไรได้ถ้าไม่ไม่รู้จริงๆก็เข้ามาดู ว่าเราทำอะไรไปเราจะคิดเมนูหลากหลายมาเรื่อยๆครับตัวเนี้ยบอกให้เลย เริ่มต้นตัวนี้อ่ะจะเริ่มต้นจากตัวนี้นะผมอยากให้เลยจริงๆอ่ะมันมีสองตัวนี่ แต่ตัวเนี้ย จบสุดตัวเนี้ยจบสุดแต่ผมจะบอกตัวนี้ก่อนตัวเนี้ยมัน หนึ่งพัน มิลลิลิตร ก็หนึ่งกิโลนั่นแหละ หนึ่งพัน มิลลิลิตร จริงๆอ่ะคือตัวเนี้ยหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท นะ โปรก็ยังมีอยู่เนาะโปรยังมีอยู่ว่า ห้าแถมหนึ่ง ห้าแถมหนึ่งก็คือหมายความว่าถ้าถ้าเป็นบ้าน แช่ตู้แช่อะไรไว้ ขายได้ยาวๆ แต่ถ้าเป็นร้านค้า นี่เลย ตัวนี้ไม่ผิดหวังแน่นอน ห้าแถมหนึ่งกำไรชัวร์ๆเยอะๆน้ำมันไม่ใช้ น้ำปลาน้ำตาลซอสปรุงรสผงชูรสจบ จบในตัวเดียวเลยคือตัวนี้คือตัวเดียว แล้วนิ่งมากเสถียรมากคือหมายความว่าอะรสชาติอะ เหมือนเดิมเป๊ะ ทุกจาน ก็คือห้าแถมหนึ่งแต่ถ้าอันเดียวนะหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทแต่ถ้าห้าแถมหนึ่งก็คือเก้าร้อยเก้าสิบห้าบาท เก้าร้อยเก้าสิบห้าบาทห้าแถมหนึ่งก็คือได้หก ได้หกนะครับได้หกนะครับบอกไว้เลยก่อนเลยกล้องไหนกล้องนี้บอกเลยว่าห้า แถม ได้หกไปอ่ะเอาง่ายๆเลยพูดง่ายๆเลยหกหกเกลอนเนี้ย เก้าร้อยเก้าสิบห้าบาทนี่เลย
ได้
แนะนำแนะนำ
ได้ได้หกก็ทำอะไรไม่ได้ไปหกหมดแล้ว
ตัวนี้สุดเลย สุด อ่ะตัวรองลงมา
หกหมดแล้ว
ถ้าเพื่อนๆที่เข้ามาแล้ว เอ่อเพิ่งเห็น ไลฟ์หรือว่าเพิ่งเห็นว่าเอ้ยการทำเราทำมานานแล้ว เราก็มีตอบรับมาดีมากบอกให้เลย จะบอกให้เลยจะลองเชื่อไม่เชื่อใจจะลองก็ตัวนี้ไปได้ แค่อันนี้สามร้อยห้าสิบมิลลิลิตร เนี่ยตัวเนี้ยเห็นเห็นอยู่เนี่ย ถ้าอยู่คนเดียวนะอยู่หออยู่ห้องหรืออยู่คนเดียวอยู่บ้านก็แล้วแต่ ทำทุกมื้อ มีมีร่วมเดือนอ่ะมีเป็นเดือนอ่ะบอกให้เลยบอกให้ตัวนี้สามร้อยห้าสิบมิลลิลิตร เก้าสิบเก้าบาทเอง ขวดแค่นี้ ดีผมว่าดีกว่าไปซื้ออาหารตามสั่งที่เรากิน สองมื้อก็จบแล้ว บางทีนะผมบอกเลยว่า ลองไปดูครับผมไม่ต้องซื้อน้ำมันไม่ต้องซื้อน้ำปลาน้ำตาล ซอสปรุงรส ตัวนี้เลยครับผมรับจบไปลองดูไปลองดูแต่ยังมีโปรโมชั่นก็เหมือนกันยังมีโปรอยู่ห้าแถมหนึ่งเหมือนกันห้าแถมหนึ่งเหมือนกันอยู่ที่สี่ร้อยเก้าสิบห้าบาท เออทุกช่องทางเลย TikTok Facebook แอดไลน์มีหมด ตัวนี้ผมบอกเลยว่าได้ได้ทุกช่องทางเข้ามาดูด้วย ผมบอกว่า ใช้กับเนื้อสัตว์หนึ่งร้อยกรัมกับหนึ่งช้อน หนึ่งร้อยกรัมอะนะหนึ่งร้อยกรัมอะก็คือประประมวลผลเอาเองว่าหนึ่งร้อยกรัมสองร้อยกรัมสองร้อยกรัมขึ้นอยู่กับความชอบลองทำไปดูก่อน ถ้าบางคนไม่ชอบเฮ้ยมัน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 ดูอ่อนไปเพิ่มได้ครับผมอันนี้
นี่ไม่ไม่ยังไม่กลับเลยเหรอ
บอกให้เลยเดี๋ยวเรามาดูก่อนว่า เรามาดูว่าอาหารของเราเป็นไงมาดูต่อ นี่เลยยังไง
เอาเอาวางวางวางค่อย
อันนี้ หมกใช่ไหม วางอีกวางเข้าไป โอ้ย่างแล้วก็หอมฝุ่นเลยอ่ะคือกลิ่นมันขึ้นเลยลุงป้าผมทำไม่เป็นนะอาหารนะผมบอกเลย อ๋อนี่ที่ว่ามามาพูดมาคุยเนี่ยคือ วันนี้มาที่ว่าถึงว่ามาช่วยมามามาช่วยไงถึงก็มาเห็นนะโอ้โห
นี่ไม่
มันทำได้ขนาดนี้เลยเหรออย่างเงี้ย สวยมาก ใช่แจ๋วแจ๋วแจ๋วโอ้ย ย่างขนาดนี้เลยเหรอ สีสันสวยงามด้วยนะไม่มันทำให้สีสันของของเนื้อนี่ถ้าใครเข้ามาดูนะ มันไม่ได้แบบ ซีดๆแห้งๆอะไรเงี้ยมันฉ่ำแล้วว่าสีสันอะ คือมัน เหมือนมันเข้าไปในเนื้อแล้วมัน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 ชูออกมาใช่มันต้อง เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาดูกันอีกทีเรื่องการกินผมบอกให้เลยผมการันตีให้เลยว่าไม่ธรรมดาแน่นอน
เหลือให้คุณเอ๋ก็ได้
อันนี้เดี๋ยวนึกบอกให้ว่านี่เดี๋ยวลองเนี่ยนี่ลองมามาเฉือนดูอันนี้สวยอันนี้เสร็จแล้วใช่ไหม
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วอันนี้เสร็จแล้วใช่ไหม
ใช่เสร็จแล้ว
โอ้เราอันนี้ที่บอกว่าที่จะทำเนี่ย
เขียงเขียงก็มี
ราคางบไม่ไม่ถึงอย่างไม่ถึงร้อยเลยนะบอกให้เลยนะ เนี่ยที่เห็นน่ะราคาไม่กี่ถึงไม่ถึงร้อยเลยนะ แล้วรวมกับน้ำซอสก็จบแล้ว คือหมายความว่าแล้วกินมันแบบได้เยอะมากอะนึกออกป่ะเป็นกับแกล้มก็ดีเป็นกับข้าวก็ได้นึกออกป่ะ เนี่ยดูโหชิ้นใหญ่ๆเงี้ยเอาโอเคเดี๋ยวแค่เนี้ยเดี๋ยวเพราะว่าเดี๋ยวเราจะลองหั่นกันดูว่าที่ที่ไหลอ่ะไอ้แม่ที่ที่เราย่างเนี่ยเป็นยังไงอ่ะมาดูเอาชุดนี้มาโชว์บ้ามาชุดเนี้ยที่มันสุกแล้วมา ที่ไม่สุกไม่ มันต้องใช้เวลาเพราะว่าเราเราใช้เยอะ ใช่ นี่อ่ะมาเลยมาเลยหั่นดูเลยเป็นยังไงเป็นไง สีโคตรโดนอ่ะ ยิ่งกว่าร้าน ยิ่งกว่าสามล้อที่อยู่ข้างทางนะที่ชอบผมชอบกินนะในผมไม่ได้ว่านะแต่ว่าอันเนี้ยโอ้โหแม่งมาแบบ มันดึงหนึ่งเลยอ่ะ
อืม
สวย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  ยังไม่รู้รสชาตินะเดี๋ยวให้ดูกัน เออ นี่ผมนี่ถนัดหั่นเลย ถนัดกินเลยถนัดกินหั่นนี่ได้ มีมีมือดีเข้ามาเราก็จะเนี่ยจิ้มไงเราก็เลยเออมีบอกให้เลยโตทนไม่ได้หรอกบอกให้เลยกินขนาดเนี้ยบอกให้เลย โต มือดีบอกให้เลยอร่อยจุดแบบกลิ่นไม่รบกวนเลยอ่ะบอกให้เลยกลิ่นใครอยู่แถวนี้นะป้า ผมอยากให้เลยรามอินทรากม ร้อยสิบสี่ เข้ามาได้เลย มาชิมมาจิมของจริงๆบอกให้เลยผมพูดแล้วพูดอีกเวลาผมไลฟ์นะผมพูดแล้วพูดอีกเข้ามาเลยมามามาคุยมามา เฮ้ยตามมานะครับผมนู่นนี่นั่นแล้วก็มาซื้อได้เลยครับผม ที่ เอ ว Auto Import เรามีของจริงเราไม่ได้เอาของเล่นนะครับ ของดีมางี้บอกให้เลยของดีอ่ะ ที่เราทำทุกเมนูเนี่ยสายเมนูเนี่ยที่เห็นเห็นเนี่ยอุ้ย
เนี่ยขาดเลยเนี่ย
หั่นสวยงามรสชาติแบบรสชาติผมบอกไม่ได้หรอกแต่ผมอะเชื่อผมโม้ไปเลยว่าง่ายๆอาจผมอาจจะโม้ไปพูดพูดไป ถ้าใครอยู่แถวนี้เข้ามาเรียนเชิญผมบอกให้ตลอดเวลาว่าผมอยู่เนี่ยรามอินทราร้อยร้อยให้ไหร่ร้อยสิบสี่นะตรงข้ามนะข้ามเขตภูมิเพน
สุกแล้ว
สี่แยกมินบุรีนี่เลยผมบอกให้เลย ของดีของเรา
ไปเอาซ่อมอ่ะไอ้
ไม่ต้องเอาอะไรเพิ่ม น้ำปลาน้ำตาลซอสใดๆ ผงชูรสไม่ต้องตัวนี้เลยครับ มีอยู่ มีอยู่จริงแล้วทำได้จริง ตัวนี้ หนึ่งพัน มิลลิลิตร ก็หนึ่งกิโล หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับตอนนี้ หนึ่งพัน มิลลิลิตร หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าคือว่าตอนนี้คือ ห้าแถมหนึ่งโปรก็ยังมีอยู่เขายังจัดอยู่แม่คุณแม่แหละคุณเจ้าของอ่ะ คุณคุณเอ๋ครับผมก็ยังยังยังใจดี ยังใจดี หมายความว่าเพิ่มขึ้นไปว่าเฮ้ย ต่อไปเลยทำไปแล้วไหนทำแล้ว ต่อไปเลยก็คือ เก้าร้อยเก้าสิบห้าบาท ได้หกอันนะได้หกแกลลอนนี้นะหกแกลลอนนี้นะครับผม ห้างร้านเนี่ย ซื้อไปเลยครับจะไปขายจะได้กำไรอะไรก็ว่ากันไปแต่อันเนี้ยผมแนะนำเลยผมว่าชัวร์ได้ไม่ต้องซื้ออะไรเพิ่ม มาดูตัวนี้ต่อไอ้ตัวนี้คือเป็นตัวรอง
ยังอีกหน่อย มันหนาอีกหน่อย
แต่ถ้าว่า ซื้อไปเพื่อลองใช้หรือว่าอะไรเงี้ยอ่ะโอเคแนะนำตัวนี้ ตัวนี้คือสามร้อยห้าสิบมิลลิลิตร เก้าสิบเก้าบาท ครับผมแต่ว่าถ้าก็เหมือนกันคุณเอกก็ก็ยังใจดีอยู่ให้ให้ให้ยังห้าแถมหนึ่งอยู่ก็ได้หกอ่ะได้หกไปก็คือสี่เก้าห้า สี่ร้อยเก้าสิบห้าบาท ตัวนี้สี่ร้อยเก้าสิบห้าบาท ห้าแถมหนึ่งแต่ถ้าซื้ออันเดียวซื้อซื้อขวดเดียว
สุกแล้ว
เก้าสิบเก้าบาท เดี๋ยวมาดูลุงว่าไง
นะครับ
เริ่มเริ่มเป็นไง
สักครู่หนึ่งสักครู่หนึ่ง
เสียงกลิ่นมาโอ้โหกลิ่นกลิ่นกลิ่นแรงเลยอะบอกให้เลยผมที่ผมพูดไป นี่ที่ผมเนี่ยโฆษณาไปนะกลิ่นมันขึ้นเลยผมจะถามว่ายังไงดียังไงดี
ทิชชู่
กลิ่นมาแล้วแรงเลย หอมมากเลยลุง เออจริง
ใกล้ใกล้จะสุกแล้วครับ สักแป๊บหนึ่ง
อืมสวย เราเราเขาเรียกว่าอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ
ห่อหมก เครื่องในไก่
ฮอโนฮอหมก
ครับ
เขาเรียกหมกไก่
เอาใส่จานใส่จานเอาจานมาใส่
สวย เริ่มแล้วเริ่มแล้วเดี๋ยวจะมาดูนะว่าเป็นไงผมไม่เคยหมกเขาเรียกว่าอะไรนะ
ห่อหมกครับ
ห่อหมก ที่บ้านๆเคยใช้แบบว่า
หมก
ใบตอง
เออใช่ครับใช่
ใช่ไหมถ้าอยู่ตามบ้านบ้านนอกอ่ะหรือว่าตามบ้านบ้านอะไรชานเมืองเนี่ยเป็นใบตองแต่อันนี้คือห่อหมก
ใช่ครับ
กรุงเทพ
ห่อหมกกรุงเทพนะ
มาดูนะมาดูนะว่าเป็นไงรสชาติยังมันคุณยังไม่รู้หรอกบอกให้เลย แต่ว่า ผมการันตีได้เลย มันมันจบสุด อืมค่อยๆนี่นี่นี่ไงนี่ไง นี่เลยนี่เลย โอ้ยสวยงามมากเลย แจ๋ว
อืมสุกสุกมากเลยสุกจนไหม้
นะ อ้าวเดี๋ยวทีนี้นะ ที่เราทำมา ไม่ที่เราทำมาเนี่ยสามเมนูนี้ เดี๋ยวเรามาดูนะว่า รสชาติเป็นไง ลุงลองดูว่าที่เราทำไปเฮ้ย ด้วยน้ำซอสนะที่คุณเอกเขาเนี่ยบางทีอ่ะ
เอ่อ ผมขอเริ่มจากผัดปลาดุกหน่อยครับผม
กะเพรานะ เอาเอาเอา
ชิมน้ำก็รู้แล้ว
เนาะ ชิมน้ำก็รู้แล้วเนาะ
ใช่น้ำก็รู้แล้ว
อืมต้องต้องมีข้าวเปล่าหน่อยครับ
เจ๋วไอ้ดิถ้ามีข้าวเปล่าอ่ะ
อืมต้องมีข้าวเปล่า
อ่ะไปไปไป ต่อไป
เมนูที่สองครับ
อร่อยไหมรสชาติเป็นไง
โอ้โห
กลมกล่อม
กลมกล่อมครับ
ไม่ใช่ไอ้
รสชาติ
กะเพรา กระดูก ต่อด้วยไอ้เนื้อย่าง เนื้อย่างซอสคุณเอ๋
หอมเครื่องเทศครับหอมพริกไทย
อืม
รสชาติลงตัว
พอดีเลยไม่มีขาดไม่เหลือ
พอดีเลยครับ ครับ
ก็ได้อยู่คือหมายความว่า คือหลังเรื่องน้ำซอสคุณเอ๋คือจบเลย ไม่ต้องไปเพิ่มอะไรแล้วงบประมาณที่ว่าทำเนี่ยแต่ละอย่างเนี่ยเดี๋ยวคิดคิดได้ไหมหรือว่าไงบางทีบางทีเส้นนี้
อืมอันนี้หอมหอมมาก
เฮ้ยอันนี้หอมมากอันนี้หอมมากนี่คือหนักเลยตัวนี้คือตัวชูโรงเลยอ่ะ ที่เห็นเห็นอยู่เนี่ยไม่ได้ใช้อะไรเพิ่มคุณเห็นดูดูอยู่ ไม่ใช่อะไรเพิ่มเลยไม่ต้องมาใช้อะไรเพิ่มเลย แค่ตัวนี้ตัวเดียวจบ บอกให้เลยวันนี้ ผมมานำเสนอของดีและอร่อยของคุณเอ๋ บ๊ายบาย สวัสดีครับ ง่ายๆเลยง่ายๆเลยคุณต้องการอยากรู้อยากชมอยาก ใช่ กดกดไลค์กด subscribe หรือว่ากดติดตามกดอะไรได้ทุกช่องทางผมบอกให้เลยคุณจะไม่พลาดติดตามของดีและอร่อยของคุณเอ๋ ผมบอกให้เลยเนี่ย คิดไม่ออก บอกคุณเอ๋ กดไลค์กดแชร์ให้เลย เนอะบ๊ายบาย จบง่ายจบเลยจบเลย ลุงนะ